กระดูกทับเส้น แขนขาอ่อนแรง ดูคลิปนี้
จากคนเดินไม่ได้ห้าเมตรเนี่ย กลับเดินได้ได้หนึ่งกิโลไปกลับได้สบาย กินหมด
ก็ได้ยามากกันแล้วยามมื้อเช้ากินข้าวแล้วก็เลยกิน รู้สึกว่าคือยังมันมือออกเนี่ย มองเขาจะเขาปวดเนี่ย
เหมือนเส้นมันคลายออกใช่ไหมพ่อ
เออ บาดนี้ตื่นเช้ามาเอาเอามือมาลูบสะโพกลูบได้บายได้ สะโพกเนี่ยโอ้ยอยากให้ผู้ใดเจ็บทนอยู่จะไปทรมานเงินเงินพันเนี่ยเงินสองสามพันเนี่ย บ่แพงอีหลีบาทเนี่ย
เนี่ยกินเนี่ยเหลือแค่นี้แหละแผงนึง มันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะเหมือนยามหัศจรรย์อ่ะ ยาผีบอกอะไรอย่างนั้นอ่ะ แบบดีอ่ะคือดีอ่ะ
ครับผม
แผลล้มแผลลุกก็ไม่ได้โอ้โหจับเลยขาอ่อนลุกเข่าอ่อนอ่อนไปหมดทั้งตัว ล้มแผลล้มแบบข้าวก็ตักกินไม่ได้ต้องป้อน แล้วจะมามีวันนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มันนั่งพูดนั่งอะไรได้หมดซักเสื้อซักผ้าได้หมดแล้ว
ตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยหน้าตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลย
ค่ะ
ทำงานหนักก็ไม่ได้กวาดยักย้ายยังไม่ได้เลยภายใน สามกล่องเนี่ยรู้เรื่อง
จ้ะค่ะ
ไม่กินอย่างอื่นแล้วอย่างอื่นกินมามาหมดแล้วแต่ว่า
ไม่มีผลข้างเคียง
แต่อาตมารับรองด้วยด้วยเกียรติ ของพระองค์หนึ่งนะนะ ว่า อันนี้เขาไม่ได้จ้างมาไม่ได้วานมาไม่รู้ว่าอะไรเพราะว่าเราใช้ดีบูนนี้มาประมาณจะหมดสิบสองกล่องแล้ว
ค่ะ
ก็ดีขึ้นเดินได้ประมาณกิโลนึงแล้วไปกลับ
ไม่ได้ถูกว่าจ้างไม่ได้เป็นหน้าม้า
ไม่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 จะเป็นได้ยังไงคนขายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อาตมาอยู่นี่ เขาขอสัมภาษณ์ก็ขอมาเลยให้ความจริงได้เพราะว่าเรื่องทั้งเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องความจริง
จ้ะ
อาตมาไม่จนพอที่จะต้องไปรับจ้างหรอกพระรับจ้างได้ที่ไหนแล้ว